สวัสดีครับก็นะฮะเจอกันอีกแล้วนะครับกับนพนิชนะฮะแล้วก็ AppDisqus นะครับอันนี้ก็เป็น Feature Content นะแนะนำฟังก์ชันดีๆนะฮะในอุปกรณ์ smartphone แล้วก็ tablet ปัจจุบันนะเพราะว่า smartphone เดี๋ยวนี้นะครับไม่ได้ขายแต่เรื่องของสเปคนะครับก็จะมีเรื่องของฟังก์ชันการทำงานนะฮะแล้วก็รูปแบบการใช้งานที่แบบอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันของเราได้ดีมากขึ้นนะครับซึ่งสิ่งที่ผมภูมิใจมากที่สุดเลยนะตอนนี้ของ Tab S นะครับที่อยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆฟังกันนะฮะก็คือเรื่องของ SideSync นะครับหลายคนอาจจะเคยได้ยินแล้ว แล้วมันมีประโยชน์อย่างไรนะฮะทำงานอะไรได้บ้างก็อาจจะรู้แล้วเช่นกันนะครับ แต่วันนี้ผมก็จะมาตอกย้ำใน Feature Content นะฮะหรือเรื่องราว story ที่มันเกี่ยวกับฟังก์ชัน killer ต่างๆ ที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งวันนี้ Tab S ก็เป็นพระเอกกับ SideSync ที่ผมจะพูดถึงนี่นะครับ ก็อย่างเช่น การทำงานเวลาเราทำงานนะครับ tablet นะฮะกับ smartphone เราพกออกจากบ้าน 2 เครื่องใช่ไหมปัญหาก็คือสมมุติเราจะใช้งานเนี่ยเดี๋ยว smartphone ดัง เดี๋ยว tablet ดัง เราต้องถือ 2 มือหรือพกพาลำบากใช่ไหม SideSync เนี่ยเขาจะเอาความสามารถพิเศษนะฮะของอุปกรณ์ Samsung 2 อุปกรณ์นะครับ smartphone ตัวหนึ่ง tablet ตัวหนึ่งนะฮะให้สามารถนำมาใช้งานกันบน tablet ตัวเดียวได้ ทุกๆอย่างเลยนะ ไม่จำกัดฟังก์ชันหรือความสามารถใดๆ เพราะว่าเขาจะยกความสามารถ smartphone ตัวนั้นน่ะเอามาใส่ในบนอุปกรณ์ Tab S ตัวนี้เลยนะครับ ก็การทำงานนะฮะหลังจากเราเปิด SideSync บนตัวอุปกรณ์ Tab S แล้วนะครับ เราก็ไปเปิด SideSync บนอุปกรณ์ที่การเชื่อมต่ออย่างเช่นอันนี้ก็คือ Samsung Galaxy S5 นะ ฮะเรากดเชื่อมต่อนะครับ เปิดขึ้นมามันก็จะสแกนหากันนี่ฮะเจอทันทีไม่ต้องรอนะครับ เร็วมาก การเชื่อมต่อจะผ่าน Wi-Fi Direct ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ฉะนั้นประหยัดไม่ต้องห่วง หน้าจอของ Galaxy S5 ครับ ก็จะโดน Move เข้ามาทำงานอยู่บน Tab S นะครับ ซึ่งการทำงานจำกัดอะไรบ้าง ผมบอกเลยไม่นะฮะ เพราะว่าเป็นการยกการทำงานทั้งหมดมาจริงๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะเปิดเกม เล่นเกม หรือการมีคนโทรเข้าโทรออกนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้คุณโลนะฮะลองโทรเข้าอุปกรณ์ Galaxy S5 ดูนะครับ พอเราทำการ sync แล้วนี่ฮะ การโทรศัพท์เข้ามาอยู่ตรงนี้ อันนี้ไม่ต้องใช้เลยนะฮะ เพราะเราสามารถรับสายวางสายคุยผ่าน Tab S ได้หมดเลยนะครับ หรือแม้แต่ไม่อยากคุยก็ปฏิเสธสายได้กันเหมือนกันนะครับเราสามารถสลับการทำงานระหว่าง Tab S กับ Samsung Galaxy S5 ได้ง่ายๆ อย่างเช่น ตอนนี้เราถือ Tab S นะครับ หน้าจอก็ปรากฏตรงนี้ใช่ไหมแต่พอ Tab S เราวางไว้ห้องรับแขกนะฮะ ผมต้องการหยิบ Samsung โทรศัพท์มาทำไง เรากดปุ่ม Home ทีเดียวครับ หน้าจอโดนดีดกลับมาฮะ อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการไปทำงานบน Tab S ต่อทำยังไงนะฮะ กดกลับมาสลับ tablet ครับ ตรงนู้นดับตรงนี้ติดนะครับ ก็สามารถทำงานได้ต่อเนื่องเลย ทีนี้เกะกะหน้าจอนะฮะ เกะกะหน้าจอก็สามารถพับได้เป็นไอคอนเล็กๆนะครับ คุณ standby ทิ้งไว้อย่างนี้ได้เลย ส่วนโทรศัพท์เหรอฮะก็เก็บเข้ากระเป๋า นะครับ นี่ก็คือความสามารถพิเศษที่ผมบอกว่ามันมีประโยชน์ในการใช้งานปัจจุบันมากนะครับ เพราะว่าคุณไม่ต้องไปถือ2เครื่องไงนะคุณสามารถใช้งานเครื่องเดียวได้ยาวเลย และโทรศัพท์คุณก็ใส่ในเป้หรือใส่ในกระเป๋าสตางค์ได้เลยนะครับ ส่วนการทำงานตรงนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นทำงานในแอปพลิเคชันใดก็ตามนะฮะไม่ว่าคุณจะเปิดแกลเลอรี่นะครับ เนี่ยนะฮะหรือคุณจะเปิดเว็บเบราว์เซอร์หรือคุณจะเข้าเว็บไซต์อะไรก็ตามแต่นะครับ คุณสามารถกางไอคอนขึ้นมาเพื่อใช้งานได้นะฮะรวมถึงนะครับ สมมุติว่าคุณเปิดเกมแนวนอนนะฮะมันไม่จำเป็นต้องแสดงผลในแนวตั้งอย่างเดียวนี่ครับ มันสามารถเลือกแสดงผลแนวนอนหรือแนวตั้งได้ทั้งคู่นะฮะปิดนะครับ เพื่อไม่ต้องการใช้งานนี่ครับกดยกเลิก Connect ได้เลยนะครับ ความสามารถทุกๆอย่างนะฮะอย่างที่ผมบอกเหมือนยกโทรศัพท์เข้ามาใส่ใน tablet อีกหนึ่งเครื่องนะครับ รวมถึงนะฮะบางคนบอกว่าผมไม่ชอบใช้งานจอเล็กๆ มันก็ไม่สะใจถูกไหมการทำงานของ SideSync นะฮะ มีพิเศษมากกว่านั้นก็คือเรื่องของ การยกจำลองมาแบบเต็มที่เลยก็คือกางเต็มหน้าจอได้ด้วยนะฮะคุณอาจจะไม่ชอบการทำงานหน้าจอเล็กๆบน S5 จำลองแบบนี้นะ คุณต้องการให้แท็บ S เนี่ยฮะกลายเป็น S5 คุณก็สามารถทำได้แบบนี้ครับ นะฮะฉะนั้นแบบผมบอกเลยว่ามันเป็นอุปกรณ์ ที่รองรับการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นๆในชีวิตเราจริงๆนะครับอันนี้ก็คือฟังก์ชันเด็ดที่สุดที่ผมนะฮะแนะนำเลยนะครับ ก็สำหรับคลิป Feature Story นะครับ หรือแนะนำฟังก์ชันดีๆกับอุปกรณ์ IT วันนี้นะฮะก็แนะนำเจ้า Tab S กับฟังก์ชัน SideSync นะครับ ไว้เท่านี้ก่อนละกันนะฮะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เราจะมาแนะนำฟังก์ชันเด็ดๆนะฮะของ smartphone และ tablet ในปัจจุบันอีกนะครับแล้วก็สวัสดีขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ